ปลิ้นกระดาษให้เป็นลายสมุด Pop It จิ๋วจะกลายเป็นปกหนังสือ Pop It แบบนี้ไปโรงเรียนก็ไม่เครียดแล้วล่ะ แค่เอาสมุดขึ้นมาแล้วก็ relax เฮ้ยต้องเรียนอีกแล้ว คุณครูสอนอะไรยากชะมัดเลย แต่แล้วในห้องก็มีเสียงประหลาดเกิดขึ้น
Hmm.
ครูได้ยินเสียง Pop It หรือเปล่า ใครกล้าฝ่าฝืนกฎของโรงเรียนกันนะฮะ แต่ว่าคุณครูก็ไม่สามารถจับได้ เพราะว่าไมเคิลปิดสมุดเอาไว้ นี่เธอเอา Pop It มาหรือเปล่า เปล่าฮะ ไม่ได้เอามาซะหน่อย งั้นครูจะจับตาดูเธอนะ มาเรียนต่อกันได้จ้ะนักเรียน เราจะสอดไม้จิ้มฟันเข้าไปในหลอด แล้วเราก็จะใส่ดินเบา ข้างบนจะเป็นหูสุดน่ารัก My Melody น่ารักจัง มีปากกาแบบนี้ใครๆก็อยากจะทำการบ้าน วันนี้เปิดเทอมวันแรก ปีนี้ฉันจะเอาเกรด เอ ทุกวิชาเลย
อือหือ
ส่วนฉันก็อยากจะไปแข่ง talent show อยากจะแปะโปสเตอร์มานานแล้วล่ะ เชื่อว่าปากกาของฉันจะนำโชคเอง อ๋อ งานแสดงโชว์ art นี่เอง เอาล่ะแปะไว้แบบนี้ได้เลย
Hmm.
ว้าว เจ๋ง ฉันอยากจะเข้าร่วมอ่ะ
อือหือ
งั้นมาทำกันเลย แต่ว่าคุณพันโรงน่ะไม่ชอบใส่ขยะตามพื้น เฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมนักเรียนถึงไม่รู้จักประหยัดกระดาษกันเนอะเฮ้ยงานฉันก็เยอะอยู่แล้ว เราจะปลิ้นกระดาษออกมาให้กลายเป็นกล่อง จากนั้นก็พับตามเส้น เจาะรูเลย แล้วก็พับเป็นกล่อง จากนั้นก็ทำโลโก้เป็นรูปแก้วเลย จากนั้นก็ใส่ดินเบาเข้าไป แล้วก็ยัดเข้าไปในกล่อง มาปั้นอะไรกันดีกว่านะ ที่ชมรมแห่งนี้เด็กๆสามารถสร้างสรรค์งานศิลปะได้เยอะเลย สวัสดีจ้ะนักเรียน วันนี้ครูเอาดินน้ำมันมานะ วันนี้เราจะปั้นอะไรก็ได้ตามใจชอบได้เลยนะจ๊ะ และนี่เลย ดินน้ำมันจ้ะ เย้ เจ๋ง แต่ละคนได้สีต่างกัน งั้นก็เริ่มได้เลยนะจ๊ะ ดูสิ ฉันมีดอกไม้สีฟ้า ฉันชอบสีนี้มากเลย ส่วนฉันก็เป็นรูปหัวใจสีชมพู ส่วนฉันก็ทำเป็นรูปผมของฉันน่ะ เด็กๆจ้าเก่งจังเลย มีความคิดสร้างสรรค์มาก งั้นมาถ่ายรูปกันนะ ยิ้มจ้า ดินปั้นต่อกันข้างบนสุดเป็นสีชมพูเราจะปั้นดินเบาแบบนี้จากนั้นก็ทำเป็นตะปุ่ม ตื่นเต้นจุง <laughs> เราจะเอาตลับดินสอออกมาแล้วตัดซิปออก แล้วก็ตกแต่งขอบด้วยกระดาษโฟมแวววาว น่ารักติดสายห้อยเกือบเสร็จแล้วล่ะ <laughs> เป็นหน้าที่น่ารักจุง backpack ของเราใส่ของได้หลากหลายเลยแล้วก็น่ารักอีกด้วย อ๋ออะไรอ่ะนี่มัน backpack เลโก้เหรออ๋อใช่พ่อกับแม่ซื้อให้อ่ะดูสิมีตัวต่อด้วยนะถ้าเกิดว่าต่อกันแล้วก็มันจะกลายเป็นหน้าตา สาวๆช่วยกันต่อแต่ว่าไม่ออกมาเป็นหน้าเลยแฮะ <laughs> เราทำได้แปลกดีไปเรียกเพื่อนๆดีกว่านะ นี่พวกนายอยากจะต่อเลโก้กับพวกเรามะอ๋อได้เลย เย้เราทำหน้าตาน่ารักได้แล้ว นำกระดาษโฟมมาเลย อ้าวดีเลย งั้นก็ทำหน้าตาให้เหมือนกับแบบ ติดเข้าด้วยกัน อย่าลืมผมสีชมพูนะแล้วก็ปุ่มปิดแบบนี้ของจะได้ไม่หล่นไง ผมทำมาจากปอมปอมสีชมพูแล้วก็โบ ติดตาด้วยนะ เย้เสร็จแล้ว <laughs> คริสตี้ชอบระบายสีมากๆแต่ว่าวางของเรี่ยราดแบบนี้ไม่ค่อยดีเลยนะดูสิปากกาแล้วก็ดินสอสีเต็มไปหมดเลยอะ ลูกจ้าวางของให้เป็นที่หน่อยได้ไหมอ๋อค่ะแม่ค่ะอ้ามถุงอยู่ไหนอ๋อใส่ลงไปในนี้ก็แล้วกัน Oops เดี๋ยวแม่ไปเอากระเป๋ามาให้นะ ไงจ้าเด็กดีแม่เอาของมาให้แล้วดูนี่สิ เอาไปสิจ้าลูกรักหอสวยจังเลยค่ะแม่ เป็นตลับดินสอที่กำลังฮิตเลยช่วงเนี้ย ของเล่นสไตล์ แอล โอ แอล จากคุณแม่ Kinder Joy เหรออะไรอยู่ข้างใน <laughs> ช่างมันเถอะเรามาตัดออกดีกว่า เขย่าเขย่ากลายร่างเป็นสีขาวและตลับดินสอเก่าๆแบบนี้เราจะเปลี่ยนซิปออกมาเลยและเราจะทำกระเป๋า backpack สุดน่ารักออกมา ตกแต่งด้วยริบบิ้น จากนั้นก็วาดหน้าของมันลงไป และนี่ก็คืออีวาดูเหมือนว่าเธอจะชอบการ์ตูนวออีมากๆเลย เฮ้ยจะวันจันทร์แล้วสิแบบนี้ต้องจัดของใส่ลงไปในกระเป๋าดีกว่าเออจะใส่อะไรลงไปดีนะหนังสือวิชาเลข เอ๊แล้วไดอารี่ของเราไปไหนอยู่ใต้นี้หรือเปล่าอ๋ออยู่นี่นี่เองมาเลย อ๋อฉันเริ่มง่วงนอนแล้วล่ะอีวางั้นฝันดีนะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและแล้วนาฬิกาก็แจ้งปลุกฮะสวยแล้วฉันตื่นสายจนได้อะเร็วเข้าเร็วมาสายในวันแรกแบบนี้อายเขาแย่เลยแล้วเธอก็วิ่งมาที่โรงเรียนตอนที่กำลังเดินเข้าไปที่ตู้ล็อกเกอร์เออเหมือนจะลืมอะไรสักอย่าง อ๋อไม่ฉันลืมกระเป๋าอีวาได้ยังไง สติกเกอร์จ๋าใส่ลงไปในแพ็กเกจเลยตัดพลาสติกออกแล้วก็ติดกาวเสร็จแล้วล่ะเธอจะเอาสติกเกอร์ไปติดอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะที่โรงเรียนน่ะมันทั้งสนุกแล้วก็ยุ่งเหยิงนี่เอาคอมไปโรงเรียนแบบนี้ระวังนะระวังหน่อยได้มะมาโดนคอมฉันแล้วเนี่ยฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่นะ นี่ฉันเอาสติกเกอร์มา อาหารสวยจังเลยเด็กหญิงผมแดงคนนี้กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่แต่แล้วเธอก็เหลือบไปเห็นสติกเกอร์สุดน่ารักจนวางเท้าผิดท่าทำให้ลื่นล้มเลยอ่ะอ้อยเจ็บชะมัด นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าฉันโอเค เนี่ยเอาสติกเกอร์ไปสิฉันเห็นว่าเธอชอบอ่ะอ๋อขอบใจตอนนี้บอกของฉันก็น่ารักขึ้นแล้วโห ขอฉันติดไว้บนโน้ตบุ๊กหน่อยได้มะได้สิเอาไปเลยขอบใจนะเจ๋งเลยจอนนี้เดินผ่านมาพอดีแกล้งเล่นดีกว่า ใครเดินผ่านมาทางนี้แปะสติกเกอร์เลย <laughs> เออเออ glitter หกหมดแล้ว งานมาอีกแล้วเนี่ยฉันทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวนะเนี่ย เราจะติดกระดาษโฟมไว้ข้างในกล่องพลาสติก ข้างในก็จะใส่ของได้เยอะเลยดีนะทีนี้เราจะเอาผ้าใส่รุ้งมาแล้วก็ติดเอาไว้ที่ฝาหาหูเนี่ยน่ารักอ่ะ เป็นแมวน้อยที่น่ารักจุง ทีนี้เราจะเอาข้าวใส่ลงไปนะ ขอโทษนะคะคือนั่งด้วยได้มะได้สิจ้าเชิญเลย สาวน้อยคนนี้กำลังอยากจะกินข้าวอยู่พอดีว้าวคุณแม่คะดูของเล่นนี้สิอ๋อมันไม่ใช่ของเล่นอ่ะมันเป็นกล่องอาหารน่ะเจ๋ง <laughs> อยากกินกล้วยมะ ขอบคุณนะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย ฮัลโหลใช่ค่ะกำลังไปแล้วค่ะเออเออ <laughs> ลืมเข้ากล่องได้ยังไง เจ้าหญิงพระองค์ไหนเราจะเลือกมาใช้กันนะ ทำกระโปรงจากดินเบา ว้าวกระเป๋านี่ใหญ่จังเลย แล้วก็ใส่ glitter ใส่ทุกอย่างลงไปได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยจังเลยขอนั่งพักหน่อยนะ ลูกรักต้องไปทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะเข้าใจไหมโอเคค่ะ เอาล่ะวิชาคณิตศาสตร์ สองบวกสามได้ห้าเฮ้ยเหนื่อยจังเลยคุณสโนไวท์คะไปเล่นกันดีกว่านะตอนที่แม่กำลังทำกับข้าวอยู่ดูสิดีมากๆเลยสามารถเป็นกระเป๋าดินสอได้แล้วก็แก้เบื่อเวลาเหงาได้ด้วยนะเป็นของเล่นที่น่าใช้มากๆเลย นำลูกบอลโฟมมา ทีนี้เราจะทำลูกโลก แต่ว่าเราจะต้องปลิ้นกระดาษพิเศษออกมา เย้ได้แล้ว ห่วงพลาสติก จากนั้นก็ฝาทั้งสองอย่าง เมื่อต่อกันแล้วเราก็จะได้ฐานของลูกโลก ข้างบนสุดเราจะต่อด้วยคริสตัลไง วันนี้เราจะศึกษาทวีปของโลกนะจ๊ะ เด็กสาวคนนี้อยากจะเปิดบล็อกท่องเที่ยว แล้วเธอก็ชอบวิชาภูมิศาสตร์มากๆเลย ใครตอบได้ไหมว่าทวีปกับประเทศแตกต่างกันยังไง และประเทศ ยู เอส เอ อยู่ที่ไหนจ๊ะ เออหนูค่ะหนูหนูรู้ โอเคพอลลี่ เชิญมาเลยจ้ะ อยู่นี่ไงคะ เก่งจังเลยจ้ะ ดีมากเลยนะ เด็กๆชอบลูกโลกมากๆเลย <laughs>